Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น map Happy Running กัน เย้ๆไปดูเลย อ้าว ก็ดูอยู่นี่นา อ่า เราก็จะกระโดดกระโดดไป แค่นี้แหละให้แบบว่า ไม่ใช่แบบกระโดดกระโดดหรอก มันก็คือแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ แต่แล้วฉันร่วง ก็คือแบบว่ากระโดดให้แบบห้ามตก ถ้าตกก็คือเริ่มใหม่นะ แต่ถ้ามันแบบว่ามันเป็นแบบสีๆอย่างเงี้ยมันก็อาจจะ save นะ โอ้โห ตายอีกแล้วอ่ะ เรื่องอะไรอ่ะ นั่นไงเพื่อนฉันอยู่นี่แล้ว เพื่อนฉันไปนู่นแล้ว นี่เพื่อนฉันไปนี่แล้ว เพื่อนฉัน โอ๊ยตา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 ย ฉันไม่ชอบเลยอ่ะ ตายตลอด ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ ไอ้ หืม ตาย โอเค ไปเริ่มตาใหม่กัน อุ้ยอะไรเนี่ย ฉันว่าต้องมีคนตก ฉัน ฉันคิดแบบนั้น ฉันคิดว่าต้องมีคนตกแน่ๆ อ่ะ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ที่พวกเขาจะตก มันอาจจะเป็นตอนอื่น อ่า โอเคนะ อุ๊ย ฉันลืมใส่กระเป๋าอะ ฉันอุตส่าห์ ไม่ได้ซื้อสิ เอากระเป๋ามาของฟรี เฮ้ยเฮ้ยเงินเงินเงินเอามาเอามา เลมอน เพื่อนฉันอยู่ไหนนะ โอ้โห เพื่อนฉันอยู่ที่เกิด เพื่อนฉันยังอยู่ที่เกิดอยู่เลย โอ้โห มีคนที่แบบว่า วี ไอ พี ไปนู่นแล้วอะ ไม่นะ เขาเติม เขาเติมเหรอ นั่น นั่นแหละ เขาเติม อืม ฮ่า ไปเถอะ ไปเถอะ โอ๊ย ตาย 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 เจ็บ เจ็บ ฉันกลัวตกมากตอนนี้ ฉันไม่กลัวอะไรหรอก ฉันกลัวตกมาก ใช่ ฉันกลัวตก ฉันไม่กลัวอะไรทั้งนั้น โอเค เพื่อนฉันหาย อ้าว ตอนนี้ฉันหาเพื่อนไม่เจอของจริงแล้วเนี่ย ไม่ เพื่อนหาย เพื่อนยังอยู่ในเกมอยู่ปะ เดี๋ยว แป๊บนึง ขอดูเพื่อนแป๊บ เฮ้ย เพื่อนแซงฉัน เฮ้ย ไม่เป็นไร แค่แค่ตาเดียวปะ จะเป็นไรไปตาเดียว ฉันไม่ห่วง ฉันไม่ห่วง ก็คือไปก่อนก็คือไปดิ ก็คือแบบว่า ไม่ห่วง ไม่ห่วงการชนะ เออ ไม่สนน่ะ ตายก็ไม่สน แต่ก็โมโหเวลาตาย เพราะมันหัวร้อนแบบนี้ แบบที่ทำให้เราหัวร้อน ไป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  จุ่ม นี่นี่ สามนาทีก็น่าจะถึงนะ ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ แล้วสี ห้องสีฟ้ามันอยู่ตรงไหนอะ อย่าบอกนะว่าฉันอยู่ที่ไหน ฉันหาตัวเองไม่เจออ่ะฉันยืนอยู่ตรงไหนอ่ะบนขีดนั่นน่ะ นี่เหรออุ๊ยตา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 ย นั่นไงเจอแล้วเจอตัวเองด้วย ถ้าเพื่อนได้แชมป์ก็คือดีใจด้วยไม่เรียกแชมป์ดิเขาเรียกอะไรอ่ะแบบ ได้ที่หนึ่งถึงที่สาม เข้าไปเอาเงินกันเถอะ เพื่อนฉันน่าจะแซงฉันไปแล้ว เพื่อนไหนอ่ะ เพื่อนเพื่อนอยู่ไหนอ่ะ ฉันหาจริงหาเพื่อนไม่เจอนะเนี่ย เพื่อนหายเฮ้ยเพื่อน โลเพื่อนยังอยู่ในเกมอยู่หรือเปล่าแป๊บนะฮะผม อ่ะโอเคไปดูมาแล้วยังอยู่ในเกม นี่ไงเพื่อน เออฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ไฮไฮไฮ กระโดดกันทุกคนทุกคนไม่ใช่เพื่อน ทุกคนที่แบบว่าทั้งเพื่อนและไม่ใช่เพื่อนอะ นี่อีกห้าสิบเจ็ดวิห้าสิบห้าห้าสิบสี่ห้าสิบสอง นับทำไมอะ อยากเล่นต่ออะทำไมมีแค่นี้เองอะ ไหนไหนไหนเพื่อนเพื่อนนี่นาย จะวิ่งไปไหนเล่า มีคน วี ไอ พี อยู่ในนี้เหรอใครอะ ใครคือ วี ไอ พี ตัวจริง <laughs> วี ไอ พี อ่ะโอเคโอเคนะไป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 ฉันอยากได้แชมป์ฉันอยากได้แชมป์ ได้แชมป์อีกแล้วโอ้ย โอ้แล้ว ก็คือมันโมโหจริงนะ มันไม่ใช่เล่นเล่นนะพวกเธอ คุณ วี ไอ พี เขายังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยอ่ะ โอ้ใส่เติมเหรอ ใช้ วี ไอ พี เหรอ ฮะ ไปไปไป จึ๊บจึ๊บนี่ แล้วก็จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ ไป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 ต่อไปต่อไปต่อ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บนี่เราเราต้องแบบนี้สิ ไม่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  โอ้ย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 กลัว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 อันนี้กลัวกลัวมาก กลัวตกอ่ะ ก็คือเร็วแต่กลัวตกแล้วเพื่อนฉันหาอีกแหละน่ะฉันหามันไม่เจออีกแหละ คือแบบว่าเราหานางไม่เจออ่ะทุกคน นางหายไปไหน เพื่อนเธอยังอยู่ไหม เธอยังอยู่หรือเปล่าหรือว่าเธอไปข้างหน้าแล้วไม่มีไม่มีใครไปข้างหน้า แล้วเธออยู่ไหนเพื่อน เธอหายอ่ะ เธอเธอเธอหายเอ้าเธออยู่ใกล้ๆฉันเหรอเฮ้ย ใช่ไหม ฉันกระโดดเหยอะๆอยู่ตรงนี้นะเธอเธออยู่ไหนบอกฉันมานะ ว่านางไปข้าง เอ้านางแซงเราอะไปไปได้ไงอะ เมื่อกี้ยังอยู่ใกล้ๆเราอยู่เลยหายเฉยหายไปอยู่ข้างหน้า โอ้โห คือแบบ อึ๊บ ไม่ซื้อหรอกนะ ไม่ซื้อหรอกนะ ไม่ซื้ออะไร ไม่ซื้อสปริง ตาหน้าฉันจะซื้อสปริงฉันโมโห ฉันโมโหกับแบบ อ๋อโหตายอีกแล้ว ก็คือต้องเข้าใจใจนะนั่นไงเพื่อนฉันฮัลโหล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 จะไปไหนฮัลโหล you จะไปไหน you เพื่อน you จะไปไหนอ้าว กรุณาลดเสียง อือฮึกรุณาลดเสียงเดี๋ยวนี้ ไม่เคยกรี๊ดขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะลดเสียงลงโอเคนะฉันจะโมโหมาก ตอนนี้ ฉันกรี๊ดกลัวตกไม่ได้กรี๊ดเรื่องอะไรโอเคนะ นี่ไม่กรี๊ดแล้วเจ็บ เจ็บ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  เจ็บจนพอ โอ้โหเมื่อกี้รอตั้งนานตายอีกแล้วเหรอ อืมจะไม่หัวร้อนแล้วนะ จะแบบว่าปล่อยแล้วเนี่ย ครั้งนี้ก็คือแบบ โมโหโมโหมากเลย คนมันกระโดด ลงไปอีกเออช่วยไม่ได้ทำให้โมโหตัวเองเว้ยเฮ้ย ไม่มีกรีดครั้งนี้ไม่มีกรีด และเราบอกทุกครั้งจะมักจะกรีดซากุระไม่ค่อยอ่ะโอเค อ้ยฉัน ฉันยอมกลับไปที่เดิมเอ้ยเพื่อนฉันก็ยังอยู่เหมือนกัน ไงเพื่อน เพื่อนไปนู่นแล้วตามเพื่อนกันไปกันโอ๊ะตายอีกแล้วอ่ะฉัน ฉันรอเวลาให้ไปเกิดเถอะฉันไม่กระโดดแล้วอ่ะฉันกลับไปที่เดิมด้วย เออฉันจะวนกลับไปที่เดิม <laughs> จะเล่นฆ่าตัวตายอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ เอาทางนี้ เอาทำไมฉันมาอยู่คนนี้อ่ะเอาฉันบั๊กอ่ะ ว้าวฉันบั๊ก บั๊กอย่างแรงอ่ะดูดิ บั๊กอย่างแรงอ่ะก็คือแบบแซงนะ แซงนะเฮ้ยตายแล้วแซงด้วยเฮ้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 ยฉันไม่ได้เล่น วี ไอ พี ด้ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะบั๊กอะไรกับฉัน ฉันไม่ได้เล่น วี ไอ พี นะอุ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะอุ้ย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  ทำงี้ได้ไงอ่ะคุณทำงี้ได้ไง เปล่านะไม่ได้เล่น วี ไอ พี นะเฮ้ย ดีใจอ่ะ ก็คือ จะตายแล้วน่ะ นี่คือตายนะเนี่ยอ้าว ถ้าตายรอบที่เราฉันต้องไปอยู่ที่จุดเกิดใช่ไหม ฮะฉัน ฉันก็คืองงมากอ่ะ เป็นไปได้ไงอ่ะอุ้ยตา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 ย เฮ้ยเฮ้ยมีคนเข้ามาใกล้แล้ว ต้องรีบหนีต้องรีบหนีไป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  ไปที่อื่นไปที่อื่นกันดีกว่า ไปที่อื่นกันดีกว่าครับผม นี่ ก็คือแบบว่า เฮ้ย ตานี้มันแบบ มันดูแบบ บั๊กอะบั๊กมากอะ อยู่ดีๆ คือเรามาโผล่ที่นี่ เฮ้ย เพื่อนฉันจะแซงฉันปะเนี่ย อุ้ยมีคนแซงอะมีคนแซงอะ ไม่เป็นไรอย่างน้อยฉันก็ได้ที่สองอะเออ มีคนเข้าไปแล้ว ฉันก็จะเข้า ไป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 อุ้ยไม่เอาเงินไม่เอาเงินตรงนั้น ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจเก็บ ไปรีบไปรีบไปรีบไป เนี่ยมีคนมาแล้ว นี่ อะไรอ่ะ อ้าว ฉันได้ที่เท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยมันเป็นไปได้ไง รอเพื่อนดีกว่าอ่ะเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว เพื่อนมาแล้ว ไงเพื่อน <laughs> ฉันได้ของขวัญมาแล้ว อะไรอ่ะ ก็คือแบบงงมากอ่ะ อยู่ดีๆมาโผล่เหมือนเป็นเล่น วี ไอ พี เฉย ให้เพื่อน นี่แล้วก็กระโดดเล่น <laughs> ฮะ อ่า เดี๋ยวตานี้จะเป็นตาสุดท้ายแล้ว ตาหน้า อืม ไป ถ้าตกครั้งเดียวคือไม่ปิดคลิป หรือจะปิดเลยดีอ่ะ ไม่ดีนะ ปิดเลยดีไหม เอ๊ะไม่สิบนาทีแล้วอ่ะ แต่แล้วสิบนาทีก็คือแบบดีเวอร์ มากระโดดปิดคลิปกันหน่อยเพื่อนสำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บไปแล้ว ยูฮู เพื่อนไม่กระโดดเลย เดี๋ยวกระโดดทับหัวเลยนะ ไม่กระโดดเลยเหรอ ไม่ดีใจเหรอ ฮะ ยังไง บ๊ายบายไปแล้ว ฝากกดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะ บ๊ายบาย